ค่ะตอนแรกนี่เนื่องจากว่าชุมชนกลุ่มสตรีเนี่ยค่ะมีปัญหาเรื่องเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายสูงประมาณเดือนละ4คนเนี่ยค่ะเห็นชุมชนมีปัญหาก็เลยลองเสนอโครงการดูทีนี้ได้โครงการมาก็เลยทำเรื่องทอผ้าเพราะว่าซึ่งชนเผ่าปากยอเนี่ยคือเขาก็ทอผ้าโดยดั้งเดิมอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีการออกแบบหรือว่าให้ทันสมัยเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ขายมีรายได้เงี้ยค่ะไม่มีใครแนะนำก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมา ก่อนทำนี่ก็กังวลเหมือนกันนะคะเรื่องเงินเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยกลัวทำไม่เป็นซึ่งอยู่ในผู้ด้อยโอกาสนี่จะไม่มีโอกาสทำเรื่องเอกสารเลยก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าจะทำได้ไม่ดีทำได้ ไม่เป็นไปตามโครงการนโยบายอะไรเงี้ยค่ะ พอมาร่วมปุ๊บก็รู้สึกว่ากันเองอะค่ะแล้วก็พี่เลี้ยงทีมกลางก็แนะนำดีมากเลยแนะนำเป็นอย่างเป็นอย่างแล้วก็ให้ลองทำแล้วก็ระดมความคิดทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม แล้วก็อุ่นใจอะค่ะ ก็คือได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ว่าเอามาแชร์กันบางทีเราคิดไม่ถึงว่ากลุ่มนี้เขาจะทำแบบนี้กลุ่มนี้เราทำแบบเหมือนของเราค่ะของเราเนี่ยคือว่าไม่ได้ขายอย่างเดียวคือขายสตอรี่เราเล่าโน่นนี่นั่นเงี้ยเขาบางทีเราก็ให้เขาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ขายทีนี้ตอบแทนมาเยอะกว่านั้นบางทีขาย199เงี้ยเราให้เขาฟรีแล้วเขาให้มา500 1,000อะไรเงี้ยค่ะเขาเพื่อนๆก็นำไปใช้แล้วเราก็เอาของเพื่อนมากลับมาใช้ของเราปรับปรุงแก้ไขด้วยค่ะ หลังจากนี้คาดหวังไว้ว่าจะลดหนี้สินให้ชุมชนแล้วก็เกิดการออมค่ะ แล้วก็สุขภาพเป็นสุขภาพกายแล้วก็ใจด้วยคือเราทำจิตวิญญาณด้วยเนาะเราทำแบรนด์ของเราเป็นเดปอทูซึ่งแปลว่าจิตวิญญาณจุดรวมของจิตวิญญาณนะคะบางทีจิตวิญญาณเนี่ยมันมองไม่เห็นแต่ว่ามันด้านจิตใจอะค่ะใจดีแล้วก็อะไรมันก็ดีตาม